ภาพรวมว่าเรา ที่เราเรียนนี่จะเป็นลักษณะไปเป็นยังไงครับ
โอเคผมจะสอนเอานั่งพิงให้สบายครับ
ครับ
ผมจะสอนคุณสองเรื่องใหญ่นะ เรื่องแรกก็คือ การ คิดพูดทำที่จะโน้มน้าวคนได้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มที่คิดพูดทำในสิ่งที่ดีๆ การคิดพูดทำในสิ่งที่ดีๆมันต้องมาจากข้างใน นะผมก็จะฝึกคุณนพพลให้ เป็นคนที่คิดพูดทำมาจากข้างในก่อน นะคือเราต้องเป็นคนที่ คิดดีพูดดีทำดีโดยธรรมชาติมาจากภายใน ที่ไม่เสแสร้ง นะที่ไม่ ต้องฝืนหรือบังคับตัวเอง นะมันก็จะทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อถือ มากขึ้น นะ อีกมุมหนึ่งก็คือ ก็การฝึกพูด นะ ฝึกพูดยังไงครับน่าเชื่อถือมันไม่ใช่แค่เรื่องพูดมันรวมทั้งหมดเลย เรื่องบุคลิกของเรา วิธีการพูดน้ำเสียง อะไรต่างๆเหล่านี้เนื้อหา นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คุณจะได้เพิ่มจากกระบวนการ ขายตรง ที่คุณเรียนรู้มาที่เขามีการอบรมกันมานะฮะก็จะมีสองส่วนใหญ่นี้ เพราะผมมองว่า เขาสอน เรื่องของการพูด นะฮะ ส่วนในเรื่องของ การคิดพูดทำมาจากภายในเนี่ยเขาไม่ได้สอน เขาแค่สอนความโลภ ใช่ไหมซึ่งคนที่โลภเนี่ย ยิ่งโลภมากก็จะยิ่งอดทนต่ำกลายเป็นอย่างนั้นไป นะหรือ ท้อถอยกับการปฏิเสธ ได้ง่าย นะหรือเริ่มเกี่ยง คนไหนที่เริ่มคิดว่า คุยด้วยแล้วไม่ได้ตังค์ หรือคุยด้วยแล้วได้ตังค์น้อย ก็ไม่อยากคุยละ คนพวกนี้ก็จะ อาจจะประสบความสำเร็จแหละแต่ว่าไม่ยั่งยืน นะเพราะว่าคนอื่นจะรู้สึกได้ว่าเขา ไม่มีความจริงใจ นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราก็จะมาใช้ความรู้เรื่องของ จิตใต้สำนึก ในการที่จะพูดแล้วก็เข้าสู่จิตใต้สำนึกคนอื่นจะทำกันอย่างไร ฟังดูน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจ
ฟังดูเข้าเป้าเข้าประเด็นกับที่ตัวเราต้องการไหม
ครับเข้าครับ
โอเคดีอย่างนี้ก็มาเริ่มเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
ชีตอาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าผมก็ สิ่งที่อยู่ใน Presentation ก็อยู่ในเอกสารนี้
ครับ
นะฮะเอามาเริ่มเรื่องกันสงสัยอะไรก็ถามได้เลย
ครับ
นะจะขัดอะไรก็ขัดได้เลย
ครับ
นะ อันไหนไม่ตรงกับที่คุณเข้าใจก็พูดออกมานะเราจะได้ปรับ ความรู้ความเข้าใจให้ตรงกันว่าไอ้สิ่งที่ คุณจะได้รับการเรียนรู้เนี่ยมัน คืออะไรเป็นยังไงและเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นะฮะ มาเริ่มครับเทคนิคการโน้มน้าวจิตใจในงานขาย นะขายตรง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ อย่างเร็วแล้วก็เข้าถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน
ครับ
ก็มาเรียนรู้กันก่อน คุณรู้จักผมแล้ว นะฮะก็ออกทีวีเยอะแยะหลายช่อง นะออกหลายรายการทำนี่นู่นนั่นเยอะแยะนะ โอเค ออกทีวีแล้วไม่พอ ก็ จบด็อกเตอร์ นะฮะบางคนก็บอกจบด็อกเตอร์ก็คงจะเรียนมาตลอดชีวิตไม่ใช่ฮะทำกิจกรรมด้วยสมัยทำกิจกรรมเป็นประธานสภานิสิตจุฬาด้วยซ้ำไป นะบางคนก็บอก ก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวบ้านรวยไม่ใช่หรอกบ้านผมจนนะพ่อแม่ผมไม่ค่อยมีตังค์หรอกพ่อเป็นครูแม่เป็นช่างตัดเสื้อทำงานมาหลายแห่งครับ นะฮะทำงานมาหลายแห่งอย่าง ที่ ในนี้บอกเพราะฉะนั้นผมจะเข้าใจว่า เป้าหมายของ คนทำงานเนี่ยต้องการอะไร นะฮะ ยกเว้นขายตรง ผมก็เคยทำขายตรงหลายอย่าง นะฮะแต่บังเอิญมาทำเรื่องนี้ก่อนแต่ผมก็ไปอบรมขายตรงหลายๆที่ ตอนเราไปทำขายตรงกับเราตอนเราไปอบรมขายตรงเนี่ย ขาดอยู่อย่างนึงคือไม่เข้าใจ คุณมาทำขายตรงไม่รู้ว่าคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าคุณทำขายตรง เพื่ออะไรทำไมหรือแค่ ฟังเขาบอกมาแล้วเป้าหมายที่จะ ทำขายตรงให้ประสบความสำเร็จได้บางทีเราก็ไม่เข้าใจ ทำไมเหมือนกันนะวันนั้นที่ผมไปทำผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ วันนี้เข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเราก็จะเข้าใจเรื่องของ เป้าหมายที่จะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรงได้ดี นะฮะอ้าวมาดู